อยู่กันในช่วงสุดท้ายกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะ ช่วงนี้นะคะเรายังเปิดรับสายสดหน้าไมค์กันอยู่นะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่สงสัยหรือว่าอยากจะได้คำแนะนำในการจัดบ้านนะคะ ในการจัดปรับฮวงจุ้ยว่าตรงนี้ควรจะจัดยังไงควรจะเก็บของยังไงนะคะ โทรมาเลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ค่ะอาจารย์คะเมื่อกี้ห้องครัวแล้ว
อืม
ต่อไปห้องน้ำอะค่ะ
บ้านเอ่ออันนี้ก่อนเอาบ้านเอาบ้านหลังไหนที่ที่อยากจะเน้นในเรื่องของความรักจุดสำคัญมากในบ้านคือห้องนอนนะคะ
เอาห้องครัวก่อนแล้วกัน ค่ะอ๋อ
ห้องนอนรกเนี่ยอาจารย์จะบอกเลยนะว่า
<laughs>
<laughs> หลายๆบ้านนะคะห้องนอนรกเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของปากเสียงของคู่รักเลย
อืม
คือเราสังเกตได้เลยนะถ้าเกิดว่าเราเห็นคู่ที่แบบทำไมถึงมีปัญหากันบ่อยจังหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยเราลองขึ้นไปที่ห้องนอนเขาอะคือมันจะมีการจัดเก็บการทำอะไรที่ไม่ค่อยจะเรียบร้อยนักแล้วก็ทิศทิศตะวันตกเฉียงใต้ของห้องนอนของเขา
อืม
ในจุดที่เป็นตำแหน่งของความรักของเขาเนี่ยจะต้องมีของวางที่อย่างเช่นเสื้อผ้าที่ใส่แล้วหรือว่าของแตกหักเขาเก็บของที่ยังแบบว่ามันมันใช้ไม่ได้แล้วอะแต่ก็ยังเก็บด้วยในห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะทำให้เรื่องความรักไม่ค่อยดีแล้วส่วนใครนะคะที่แบบเอ้ยอกหักแล้วฉันอยากจะมีความรักครั้งใหม่แต่ว่าของคนรักเก่ายังเต็มห้องอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
อาจารย์จะบอกเลยว่ามีความรักใหม่ยากมากเลยอะวิธีของการที่จะดึงดูดเนื้อคู่และเรียกความรักใหม่คือจะต้องเก็บของคนรักเก่าออกให้หมดนะ
อ๋อแต่บางทีก็จริงนะคะอาจารย์แบบบอกแบบ เห็นอยู่แล้วนึกถึงเขาอ่ะพอจะมีใครใหม่เข้ามาก็นึกถึงแต่คนเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบไม่อยากมีคนใหม่สักที
อืม อืม จะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่อาจารย์จะให้ไว้เป็นประเด็นในเรื่องของการทัศนะของความคิดเรื่องของฮวงจุ้ยด้วยนะคะว่าอาจารย์ไปรู้จักไปรู้เรื่องราวหนึ่งของของคนบุคคลที่แบบว่าการจัดห้องที่เขาจะใช้วิธีการเล่นอินเทอร์เน็ตออนไลน์ผ่าน Facebook แล้วก็เหมือนกับว่าการ Camfrog อะที่ที่จะแบบ
ต้องโชว์กล้อง
หลอกหลอกเอาอันนู้นอันนี้จากคนนั้นคนนี้โดยการที่เขาจะต้องสูญเสีย ตัวไปแต่ว่าเหมือนกับได้ของมาแล้วเนี่ยของนั้นก็จะเต็มห้องเป็นของผู้ชายแต่ละคนที่เขาดึงมา
อืม
ชีวิตของเขานะอาจารย์จะบอกว่าในเรื่องความรักมันมันแย่มากเลยนะคะคือคือการที่เราพอมองเห็นอย่างเงี้ยอาจารย์จะเป็นประเด็นที่ว่าอาจารย์จะบอกว่าการที่เราอยากจะมีความรักที่มีความสุขอันดับแรกตัวเราอย่าไปหลอกลวงคนอื่นเขาค่ะ
อืมใช่
ตัวเราอย่าไปหลอกลวงคนอื่นแล้วว่าพอเราหลอกลวงแล้วเราเอาของมาด้วยแล้วมาจัดในห้องนอนอ่ะของที่เราไปหลอกลวงเขามาแล้วแต่ละอย่างอยู่ในห้องนอนของเรา คิดง่ายๆว่าความรักมันสมหวังได้ยากมากอะค่ะ
เพราะเรายังหลอกคนอื่นเลยแล้วมันบาง่ทีคนที่เข้ามาในชีวิตเรามันเป็นเรื่องของกงกรรมกงเกวียนด้วยนะคะ
ใช ใช่ค่ะดังนั้นเนี่ยจะบอกเลยว่าคนที่มี ลักษณะแบบนี้อย่าคิดว่าจะมีความรักที่สมหวังแล้วก็จะโทษฟ้าโทษฝนหรือว่าโทษคนอื่นอยู่ร่ำไปเพราะว่าสิ่งที่ตัวเรากำลังทำอยู่อันนี้เป็นเป็นประเด็นง่ายๆที่อาจารย์จะแนะนำให้ให้เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกเคสตัวอย่างที่อยากจะแนะนำว่าการที่เราอยากจะมีความรักที่มีความสุขอันดับแรกนอกจากการจัดห้องต้องจัดใจตัวเองด้วยเออจัดใจจัดหัวใจตัวเองให้ให้เรามีความสะอาดสว่างมากพอที่จะรับดึงดูดสิ่งดีๆถ้าเราทำแบบนี้เราก็จะดึงดูดแต่คนที่ไม่ดีต่อให้เราไปดึงคนดีมาคนดีนั้นก็จะกลายเป็นคนไม่ดีสำหรับเราอยู่ร่ำไปนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ เรามารับสายหน้าไมค์ต่อไปกันเลยค่ะเป็นสายจากคุณคเนชาจากจังหวัดตรังค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือ บ้านผมอยู่ที่หมู่สองตำบลสุโสจังหวัดตรัง ห่างจาก
ค่ะ
ห่างจากปากซอยตังปะเหลียนมา หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ค่ะ
ค่ะ
เป็นถนนคอนกรีตกว้าง ห้า เมตร อยู่ที่ปลายถนนพอดี สวนยางก็เป็นที่ มีต้นยางอยู่ กว้าง สี่สิบกว่าเมตร ยาวประมาณ สองร้อย เมตรนะ ว่าปีนี้ว่าจะคิดว่าลดล้มต้นยางและสร้างบ้านนี่
อืม
หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้
อืม
จะจัดห้อง คือสร้างแบบกว้าง เก้า เมตร ยาวสักยี่สิบกว่าเมตรนะ ห้องนอนก็แบ่งเป็นสองส่วนนะซ้ายกับขวาใช่ไหมข้างซ้ายผู้ชายนอนข้างขวาผู้หญิงนอน
ค่ะ
แต่อาจารย์ไม่ห้องพระมันจะอยู่ด้านไหนของบ้านซ้ายหรือขวาดี
อืมห้องพระควรจะอยู่ตรงไหน
อ่าอาจารย์จะไม่เข้าใจคือ เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะให้เราหันออกไปทางหน้าบ้านนะคะแล้วห้องพระของเราเนี่ยถ้าเป็นไปได้ที่เราจะจัดควรจะจัดให้อยู่บริเวณหน้าบ้านชั้นบนที่อยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะอ่า
เป็นบ้านชั้นเดียวนะ
บ้านชั้นเดียวใช่ไหมคะก็คือบ้านห้องพระก็ควรจะอยู่ข้างหน้าแหละไม่
อ๋อถ้าบ้านชั้นเดียว คืออยู่ส่วนหน้าของบ้าน
อ่าไม่ควรที่สำคัญคือไม่ควรอยู่ในห้องนอนแหละ
ซ้ายหรือขวาคะอาจารย์
คือห้องพระนี้เราสร้างไว้ทางขวาหรือทางซ้ายดี
ค่ะ ขวาได้ขวาดีกว่านะคะห้องพระก็อยู่ทางด้านขวาของบ้านอ่าใช่หันหน้าออกนอกบ้านนะคะห้องพระอยู่ทางขวา
ขวาทางขวาของของขวาของบ้านนะ คือ ทางขวานี่เราสร้างห้องเป็นสักประมาณสักสามสี่ห้อง ห้องแรกทางขวามือก็คือห้องพระใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ข้างหลังห้องพระนี่เป็นห้องนอนติดกับห้องพระได้ไหม
อ่าห้องก็ได้นะคะอย่าติดห้องน้ำแล้วกัน
อืม
ครับ
อืม
และประตูห้องพระนี่ควรจะหันไปทางตรงกับประตูหน้าบ้านใช่ไหม
ได้ค่ะ
ถ้าไม่ตรงได้ไหม
แต่แต่ว่าคืออย่าหันตรงคำว่าหันตรงไม่ใช่หมายถึงว่าให้ประตูหน้าบ้านกับประตูห้องพักมันตรงกันพอดีแบบนี้
รับกันอยู่ไม่ได้
ตรงเป็นเส้นตรงเดียวไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่าแบบนี้ไม่ได้ต้องเยื้องค่ะเพราะว่าไม่งั้นชี่ก็จะแบบ
เยื้องๆหน่อยนะ
แรงเข้ามาแล้วใช่ค่ะเพราะว่าห้องพระเนี่ยจะเป็นห้องที่มีพลังงานหยินค่อนข้างสูงอะนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราให้ประตูแบบตรงกันอย่างเงี้ยมันแรงแล้วมันก็จะทำให้ในเรื่องของพลังอำนาจบารมีของเราเสีย
เข้าไปเข้าไปเลย อืม
ให้เยื้องกันหน่อยก็ได้เยื้องทางไหนก็ได้ใช่ไหม
ไปด้วย อะไรนะคะ
เยื้องทางไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
เยื้องทางซ้ายทางขวาก็ได้ใช่ไหม
ประตูควรอยู่ทางซ้ายมือค่ะของห้องนะ
อืม
สมมติว่าบ้านชั้นเดียวนี้เป็นเป็นเป็นเสาสามแถวใช่ไหม
ก็คือเรายืนหันหน้าเข้าบ้าน
ตรงกลางเป็นยอดหลังคาแหลมเหมือนก็มีเสาอีกมีเสาแถวสามแถวอะเสากลางแถวหนึ่งเสาซ้ายเสาขวาอีกสองแถว
ค่ะ
ห้องพระอยู่ทางขวา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วประตูหน้าบ้านอยู่ทางซ้าย
ค่ะ
เสาอยู่ตรงกลางนะเสาบ้านตรงกลาง
ค่ะ
ก็เยื้องกันหน่อยแล้วประตูหลังบ้านนี้ตรงกับประตูหน้าบ้านได้ไหม
จริงๆไม่ได้แต่ว่าถ้าใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราสร้างไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีม่านเพื่อบังปิดหรือว่ามีฉากกั้นขวาง
เยื้องกันหน่อย
อืม
เอาไว้หรือใช้ตู้โชว์ในการกั้นขวางก็ได้ค่ะ
อืม
แต่จริงๆไม่ควรตรงกันในบ้านไม่ควรมีใช
ก็คือประตูเนี่ยไม่ไม่ควรจะมีประตูตร่งกันเลย
ใช่ค่ะอือหือ
ประตูหน้าบ้านอยู่ทางด้านซ้ายตรงกลางเป็นเสาบ้านนะให้มันตรงกับ
ค่ะ
อืม
ช่องทางเดิน ทางเดินระหว่างห้องนอนสองแถวใช่ไหม
ถ้าตรงกับช่องทางเดินได้ไหมคะอาจารย์
อ่าประตูใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเดินตรงมาแล้วเข้าประตูเลยคนห้องที่อยู่ตรงประตูตรงนั้นอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยสุขภาพไม่ค่อยดีดังนั้น
อืม อาจจะเป็นเปิดประตูเข้ามาแล้วเป็นเดินกลางบ้านอย่างนี้ได้แต่ไม่ควรจะเป็นประตู
อ่า วิธีก็คือว่าต้องมีม่านมีม่านบังหรือว่ามีม่านลูกปัดหรือว่าใช้ฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมเป็นมูลี่อะไรอย่างนี้ได้
อือหือ
ค่ะ
แสดงว่าบ้านสองข้างซ้ายขวานี้ตรงกลางเป็นทางเดินใช่ไหมทางเดินนี้ตรงกับประตูตรงกับตรงกับประตูได้ใช่ไหม
อ่าตรงกลางจริงๆจริงๆตรงกลางอ่ะจะไม่ควรอ่าตรงกลางที่พุ่งเข้าไปเนี่ยไม่ควรที่จะเปิดประตูรับเลยอะค่ะประตูควรเยื้องหน่อยนะคะ
ประตูไม่ตรงห้องนอนแต่ตรงกับทางเดินได้
อืม
เยื้องๆมาให้ประตูหน้าบ้าน
ค่ะ
เยื้องมาที่ตรงกับห้องห้องนอนสักหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคเนชาขอเบอร์ส่วนตัวของอาจารย์ที่เจ้าหน้าที่หลังไมค์เลยดีกว่านะคะเพราะว่า
ครับ
ดูเป็นคำถามที่เจาะลึกเพราะว่าเรื่องบ้านสร้างบ้านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องรายละเอียด
ค่ะใช่ มันต้องมีรายละเอียดอีกเยอะมากเลยค่ะ
รายละเอียดเยอะค่ะเดี๋ยวขอเบอร์ส่วนตัวของอาจารย์ที่เจ้าหน้าที่หลังไมค์เลยนะคะ
เอา
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอท่านท่านนักนิดหน่อย
ค่ะ
คือหลังบ้านนี้ ห้องน้ำอยู่ทางซ้ายดีทางขวาดีอะ
เอ่อ เอางี้อาจารย์จะบอกว่าห้องน้ำไม่ควรจะคือห้องน้ำจริงๆควรอยู่ทางทิศตะวันตกของบ้านนะคะที่จะเป็นบริเวณของห้องน้ำเพื่อที่จะได้ไม่ไปทับกับตำแหน่งที่เป็นจุดซับจุดความสุข
ทิศตะวันตกของบ้าน ก็อยู่ทางขวานะ เพราะบ้านหันมันบ้านหันมาทางทิศใต้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ห้องน้ำอยู่หลังบ้านทางขวานะ
ค่ะก็ลองดูจากเข็มทิศนะคะแล้วก็ห้องน้ำอยู่ทางทิศตะวันตกอย่างเงี้ยค่ะไม่ควรอยู่ทางทิศใต้โดยเด็ดขาดอืม
ครับ แล้วเบอร์ส่วนตัวของอาจารย์
เดี๋ยวสอบถามหลังไมค์เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอที่เจ้าหน้าที่หลังไมค์เลยนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะเมื่อกี้เราค้างกันมาที่เรื่องของห้องนอน
อืม
อาจารย์ก็พูดว่าพวกที่ชอบอ่าหลอกเขามา
อืม
ไม่จำเป็นว่าจะต้องทาง Camfrog นะคะหลอกในชีวิตจริงเนี่ยก็มีคือหลอกเขามา
หลายที่เลยอ่าหล่อแล้วก็เอาไปของวางไว้แล้วก็ประมาณว่าจะมีความภูมิใจว่าเฮ้ยฉันแบบ
ฉันได้มาฉัน
อ่า
ฉันได้มาจากผู้ชายผู้ชายซื้อให้แต่แบบ
อ่าไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ว่าของที่เราไปหลอกเขามาแล้วเราวางอยู่ในห้องน่ะ
มันมันคือการหลอกลวง ค่ะ
แล้วแล้วเราต้องการความรักดีๆอาจารย์จะบอกว่ามันมันยากมาก
อืม
คือบางทีเวลาอาจารย์ดูดูดวงให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องของความรักอะนะคะพอเราเจาะลึกไปจริงๆแล้วมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังเยอะแยะมากมายคือนอกจากจะเรื่องกรรมแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการที่เขาปฏิบัติตัวในการสิ่งที่เขาวางต่างๆแล้วความรักมันจะสำเร็จก็ยากมากเลยอ่ะอืม
อืม บางคนก็แบบได้ของมาแล้วภูมิใจแต่ให้คุณนึกไว้ว่าคุณมีความสุขอยู่บนความทุกข์ของคนอื่น
ใช่แล้วคุณจะสามารถมีความสุขได้อย่างไรอ่าอันนี้คือจุดหนึ่งที่เราต้องคิดนะคะแล้วก็ในห้องนอนเนี่ยหลังจากตื่นนอนแล้วเราก็ควรจัดที่หลับที่นอนให้สะอาดตู้เสื้อผ้า
แล้วคุณจะมีความสุขได้ยังไง อืม
ตู้เสื้อผ้าก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกับลิ้นชักคือจะต้องมีที่ว่าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เพราะว่าเพื่อหนึ่งโอเคไม่อับแหละ มันจะผ้าเสื้อผ้าเราจะได้ไม่เหม็นอับนะคะ แล้วก็ไม่เป็นจุดเพาะเชื้อ สองก็คือว่าอากาศถ่ายเทก็คือเหมือนกับว่าคู่รักก็จะทำให้เขาเรียกว่ามีมีระยะต่อกันบ้างได้หายใจบ้าง
อืม
แล้วก็ทำให้เราค่อนข้างที่จะยอมรับฟังความคิดเห็นของแต่ละฝ่าย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันก็จะน้อยลงนะคะ
อืม แต่เรื่องตู้เสื้อผ้าเนี่ยสำหรับสาวๆจะยาก เพราะบางคนชอบซื้อเสื้อผ้าเก็บ <laughs> ซื้อไม่ใส่ซื้อเก็บ
<laughs> เออค่ะ ดังนั้นก็คือว่าถ้าเราอยากมีความรักดีเราก็ต้องหาหาที่ให้มันไอ้นี้หน่อยแหละเนาะ แล้วก็
ขยับชิดๆเอาแล้วกันค่ะ
อะไรที่เราไม่ใส่ก็บริจาคให้น้องให้พี่อะไรก็ว่ากันไป
บางคนก็เก็บไว้ตัวใหญ่ขึ้นแล้วแต่ว่าเสื้อผ้ายังเล็กอยู่ก็จะเก็บเผื่อผอม
อืม <laughs> ค่ะอืม
ค่ะ เราพูดกันไปทุกห้องแล้วห้องน้ำยังไม่ได้พูดเลยค่ะอาจารย์จะจัดยังไง
อืม ในเรื่องในเรื่องของห้องน้ำถ้าอันดับแรกห้องน้ำเรื่องโชคลาภนะ คือห้องน้ำเนี่ยมันเป็นจุดที่จะเราถ่ายเทของเสียอยู่แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องโชคลาภที่จะมีอยู่ในห้องน้ำอย่างที่จะบอกว่าอันดับหนึ่งห้องน้ำต้องแห้งล่ะ
ค่ะ
สองขยะต่างๆในห้องน้ำจะต้องเก็บแบบถ้าเป็นทุกวันได้ก็จะดีคือไม่ควรมีกลิ่นมีกลิ่นเมื่อไหร่โชคหายเมื่อนั้น
อืม โอ้
มีกลิ่นเมื่อไหร่ที่บ้านมีปัญหาเมื่อนั้นห้องน้ำจะเป็นแบบนี้จริงๆนะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องบางทีมันเป็นเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าเป็นลางบอกเหตุนะ อาจารย์บอกนะว่าสมมติว่าห้องน้ำเราปกติก็ไม่มีอะไรเลยอะแต่ว่าเฮ้ยอยู่ดีทำไมห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นขึ้นมาได้อะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะเป็นลางบอกเหตุอย่างหนึ่งว่ามันกำลังมีปัญหาเกิดขึ้น
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยเราจะต้อง แก้ไขแล้วก็ทำให้ห้องน้ำเราเนี่ยกลิ่นหมดไปให้เร็วที่สุดปัญหาก็จะแก้หมดได้ไวนะคะ แล้วก็การจัดของในห้องน้ำเนี่ยก็ให้เป็นระเบียบยาสีฟันแปรงสีฟันเนี่ยก็ไม่ควรที่จะวางเรี่ยราดให้มันเกิดความสกปรกอันดับหนึ่งก็คือสุขภาพแหละ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
สองก็คือว่าในแง่ของในเรื่องของการที่จะทำให้คนมีความเข้าใจในตัวเราด้วยอะไรเงี้ยดังนั้นคือก็วางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
อืมค่ะค่ะคุณผู้ชมคะรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตของเรานะคะมีกิจกรรมพิเศษให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เข้ามาร่วมสนุกโดยการเป็นแขกรับเชิญในรายการของเรานะคะคุณจะมานั่งตรงนี้แล้วก็สามารถร่วมพูดคุยกับอาจารย์ซึ่งเป็นอาจารย์วิทยากรประจำรายการของเราถามได้ทุกคำถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยการจัดบ้านและก็การแก้ไขปัญหาชีวิตนะคะโดยคุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกได้โดยการเขียนชื่อนามสกุลหรือว่าพิมพ์ชื่อนามสกุลพร้อมที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับอาจจะรวมไปถึงรูปถ่ายแปลนบ้านหรือว่ารูปถ่ายบ้านของคุณนะคะส่งมาที่อีเมล เอช เจ เอ็น วี แอท ฮอตเมล ดอท คอม ค่ะ เอช เจ เอ็น วี แอท ฮอตเมล ดอท คอม หรือว่าสะดวกทางไปรษณีย์นะคะก็ส่งมาที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับสองเก้าศูนย์ หมู่เก้า ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี รหัสไปรษณีย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ ค่ะ ห หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ นะคะ หรือว่าท่านใดอาอาจจะจดวิธีการส่งข้อมูลไม่ทันนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เจ้าหน้าที่ของที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด สาม ห้า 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 สาม ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด สาม ห้า ห้า สาม นะคะ ส่งเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ แล้วคุณก็จะมีสิทธิพิเศษเข้ามาเป็นแขกรับเชิญเป็นแขกพิเศษในรายการของเราค่ะ และวันนี้ค่ะ รายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่โทรเข้ามาสายสดหน้าไมค์กับอาจารย์เดียฮีลิ่งทาโร่ไม่ทันนะคะ ก็สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ส่วนตัวของอาจารย์ค่ะ ที่ดอกจันสามสามหกสองสามศูนย์สามค่ะ ดอกจันสามสามหกสองสามศูนย์สามหรือว่าจะเป็นที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก หนึ่ง แปด แปด สาม หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก หนึ่ง แปด แปด สาม หนึ่ง เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ วันนี้ดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดและอาจารย์เดียฮีลิ่งทาโร่ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ